วันนี้นะครับจะมางานลอยกระทงที่สวนสันติภาพกันไปเดี๋ยวไปข้างในดีกว่านี่วันนี้เฮียเทคนะครับมีไมค์เยี่ยมไป ตอนนี้นะครับอันนี้เป็นสระ ที่เขาลอยกระทงกันนะครับเขาบอกว่าห้ามลงไปด้วยนะจะเห็นป้ายอยู่สีฟ้าเลย ไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นดีกว่าอันนี้ก็ตรงที่ผมยืนนะฮะไปไปดีกว่า นะฮะก็เดินมาเยอะอยู่ก็ บอกเลยว่าคนเยอะมากแล้วฮะแล้วก็นี่ มีเจออีกบูธหนึ่งแล้วฮะบูธแรกนี่ไม่ได้ถ่ายนะฮะแต่บูธนี้ถ่ายเลยแล้วก็ มองไปจะเห็นว่ามีพระจันทร์เต็มดวง คิดว่าเต็มนะ เห็นไหมลองซูมดูซูมดูนะฮะ นั่นแหละไป เดี๋ยวเก็บถ้าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเก็บครบเนี่ย มันจะมีไอ้นี่ให้ด้วยอะไรนะหกอันมีหกอันให้เก็บนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถเอาไปแลกเป็นกระทงกระดาษได้แล้วก็ไปลอย ใช่เดี๋ยวไป ไปกันต่อตอนนี้นะฮะเราอยู่ตรง ที่เขาลอยกระทงออนไลน์กันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปเก็บให้ครบแล้วเราเอามาลอยตรงนี้ปล่อยไปเลยมันก็จะ ขึ้นบนนี้เลยเหมือนเราปล่อยจริงๆซึ่งมันจะลดมลภาวะด้วยเดี๋ยวเราไปเก็บกันอาจจะเก็บไม่ครบ แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องรอระบายสีเพราะว่า คนเยอะมากซึ่งก็ได้ใบมาแล้วเดี๋ยวถ่ายแล้วขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยมากซึ่งเราไม่ได้เก็บกระทงครบหกแบบนะฮะเก็บแค่สามแบบแล้วเดี๋ยวจะเอา ระบายสีแล้วก็เอาไปแลกแล้วก็เอาไปลอยนะฮะ ซึ่งพอเราไปลอยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปขึ้นมาอะไรเงี้ย เออก็เดี๋ยวต้องรอมีที่ว่างระบายสีกันเพราะว่าคนเยอะมากก็ต้องรอนะฮะ เขาก็เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆก่อนแต่ว่า ถ้าเจออะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวถ่ายทีตอนระบายสีเลยไปเจอกัน ตอนนี้นะคะอยู่ตรงโซนเล่นซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆฮะจะมีตรงนี้ฝั่งนี้ เป็นกระต่ายนะฮะให้อาหารกระต่าย แล้วก็หันไปอีกเพิ่มก็จะเป็นที่โยนลูกโป่งโยนที่ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกก็จะมีที่ระบายสีอ่านี่หลังคาชมพูมาเลย นะฮะเขาก็นั่งระบายสีกันไม่ใช่ระบายสีกระทงนะ แล้วก็มีเทมโพลีนนะฮะแล้วก็มีบ้านลม ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นอะไรได้บ้าง นะแล้วเดี๋ยวเราจะน่าจะได้ไประบายสีแล้วไป นี่นะฮะนั่งได้ที่นั่งระบายสีแล้วแล้วก็เดี๋ยวระบายก่อนซึ่งก็ อย่างที่บอกไปนะฮะก็คือ ที่ผมบอกเนี่ยคือที่เขามันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาถามว่าจะเลือกแบบไหนแล้วก็ให้เราระบายสีเองไปดูกันเลยว่าผลงานจะเป็นยังไงไม่ดูอันนี้นะจะให้ไปดูตรงที่ลอยออกมา ไป อู้ ตอนนี้นะฮะเสร็จแล้ว ยังไม่ดูเดี๋ยวหันไปหันไปเดี๋ยวไปเลย นะขยับไปหน่อยนี่อันนี้มันจะเป็นแผ่นทุกคนอาจจะเห็นแผ่นขาวๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีให้วางนะฮะ ซึ่งนี่ไงโอ้โหชัดเจนอันนี้คือเขาวางไปนะมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย เป็นผลงานที่เขาวาดไว้ซึ่ง ของเราก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราเอาไปวางนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดู มาดูกันดู
แป๊บนึงนะ
ตก ไม่ <laughs> ตรงอีกเอาแล้ววางไปแล้วนี่ โอ้โห โคตรเท่เบอร์นิดนึงได้อยู่ อ่า
ไปยังไปยัง
ปึ๊บ
นี่ไปแล้ว
อยู่นู่นแล้วอ่าไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลอยแรงมาก
ลอยแรงมากน้ำจะเชี่ยวนิดนึงนะคะของออน
เลยครับว่าของออนต่อเลยอันนี้ของออนนะครับอ่าวางลงไปแล้ว
อันนี้ดอกดาวเรืองแน่นอน
อืม ไหนดูซิ โอ้โห อย่างเท่ อ่าเดี๋ยวไปดูที่มายามองดูเร็วดูเร็ว เงยหน้าไปเงยหน้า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 เงย โอ้โหลอยแรงอีกแล้วลอยแรงแล้ว อืม
คุณแม่ค่ะมีทั้งหมดหกแบบนะคะเล่นได้เลยนะคะ
อ่ะมาม่าเดี๋ยว
อ่าโหมีสีนีออนด้วย
อันนี้ของมาม่า เอาลงไปแล้ว ดูสิสีแสงนีออนจะเป็นยังไง แล้วแล้ว นะ เอาแล้วมาแล้ว อือหือเสียงอ่อยเลยไปเงยหน้าไปเงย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 ขึ้นมาดู โอ้โห ธงเห็นธงแล้วรู้เลยของใคร
สวยมากเลยค่ะ
นี่
ถ่ายต่อที่ขาได้เลยนะคะ
อ่ะ เอาไปยืนถ่ายต่อได้ด้วยนะคะว่าที่เราทำไว้เนี่ยเป็นยังไงมันก็ยังลอยนวลอยู่ข้างในนั้นนะฮะ ยังจับไม่ได้ยังลอยนวลอยู่ไปก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพราะว่า ปกติตอนแรกก็กะว่าจะมาเยอะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มาเยอะก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็ แค่นี้แหละฮะก็มาดูบรรยากาศซึ่งมันยังไม่ค่อยมีใครลงเท่าไหร่เพราะวันนี้วันแรกๆเลย นะก็ มากันได้นะฮะเป็นแบบใหม่มากก็เท่เลยก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าฮะบ๊ายบายกดติดตามด้วย